ก็สวัสดีครับ อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพา มาชมไม้พยุงนะครับ ที่มีอายุประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ เข้าเดือนปลายปลายเดือนกรกฎาก็จะ อายุครบสองปีนะครับ ตอนที่ผมถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับ คือวันที่ วันที่สิบนะครับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนี่นะครับคือ ไม้พยุงที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับปลูกอายุยังไม่ถึงสองปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ต้นของเขาค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ โอ้สูงมากนะครับ น่าจะ สองเมตรเกือบสามเมตร หรือสามเมตรประมาณนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ ดูจาก ลองดูแล้วกันนะครับ ผมตัดแต่งกิ่งไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนทรงพุ่มเขาจะหนากว่านี้นะครับ ผมตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะ ไม่ให้เขารับลมนะครับ แล้วก็กิ่งเขาหัก เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ดินเชิงเขาลมค่อนข้างแรงมากนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ปลายต้นสักนะครับ หักเยอะมากถนนต้นสักที่ผมปลูกไว้นะครับ ดังนั้น ผมก็เลยตัดแต่งกิ่งเขาช่วงก่อนเข้าฤดูฝนนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะ ต้นค่อนข้างสูงชะลูดลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสวนป่าเล็กๆนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ออยู่บน ท่างมจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับ เพื่อที่จะ ปลูกไว้ให้ลูกหลานเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ เลยดูค่อนข้างรกนิดนึง แล้วก็ฝนมาค่อนข้างถี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เนี่ยด้านนะตอนนี้ก็จะเป็นยางนาด้วยนะครับ เนี่ยไปแล้วนะครับเนี่ยก็ต้นสักนะครับ ต้นสักก็อายุยังไม่ถึงสองปีเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมก็จะสองปีนะครับ นี่ผมพาดูไม้พยุงก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับสูง นะครับ ตรงนี้นะครับปลูกคู่กับต้นสักนะครับ ต้นสักเนี่ยนะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ สูง แถวยาวไปนู่นนะครับ ไม้พยุงก็ก็สูงเหมือนกันนะครับ สูงเหมือนกันนะครับ นี่คือ ไม้พยุงกับต้นสักที่อายุยังไม่ถึงสองปีนะครับ พาเดินดูนะครับหญ้าค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เนี่ยต้นสักก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ปลูกเป็นแถวนู่นไปนู่นเลยนะครับ ต้นสัก นะครับ แล้วก็แซมด้วยข้างรั้วก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไม้พยุง นะครับ ก็ เติบโตได้ดีนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูด้านนี้นะครับ ไม้พยุงค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเติบโตได้ดีเลยนะครับ ยังไม่ถึงสองปีนะครับ แต่ สูงมากนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ว่าจะตรงเนี้ยว่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้กำลังจะเป็นแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าต้นสักแตกกิ่งออกมาเนี่ยครับกำลังแตกกิ่งออกมาแล้วก็ พุ่มมาเจอกันพอดี ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ นะฝั่งนู้นก็มีนะครับต้นสักเห็นไหมครับ ยังไม่ถึงสองปีเหมือนกันนะครับ ยังไม่ถึงสองปีเหมือนกันนะครับ เนี่ย นะครับผมพามาดูนะครับ แต่หลักวันนี้ผมจะพามาดูต้นพยุงนะครับ นี่ครับพยุงไทยของเราเองนะครับ ที่ปลูกนะครับ ใครที่คิดว่ากำลังจะปลูกปลูกเลยนะครับเขาค่อนข้างทนแล้งดีดีมากนะครับ เขาเจริญเติบโตได้ดี นะครับ ทนแล้ง นะครับ ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ ทิ้งใบหมด ผมนึกว่าจะไม่รอดนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ พอฝนมาทีเดียวนะครับเขาสูงนะครับ สูงอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ก็ใช้เป็นร่มเงาได้แล้วนะครับ ยังไม่ถึงสองปีนะเห็นไหมครับ นู่น ไปไกลมากนะครับสี่เมตรห้าเมตรได้สี่เมตร นะครับ สี่เมตรกว่านะครับนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น สวนป่าย่อมๆนะครับ มีทั้งยางนา มีทั้งต้นสัก มีไม้พยุงนะครับ แล้วก็คู่ไปนู่นไปเรื่อยนะครับ ตรง ถึงสวนนะครับ ก็ บนพื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับ แต่แบ่งเป็นโซนของป่าเนี่ยย่อมๆก็แค่เป็นประมาณ สองสาม แถวนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ พาชมนะครับ ใครที่กำลังจะปลูกนะครับ รีบปลูกเลยนะครับอย่ารอช้าปลูกแล้วก็โตวันโตคืนนะครับ ถ้าไม่ปลูก มันก็จะไม่โตนะครับ ดังนั้นก็ ก็แค่ปลูกลงไปนะครับ ไม้ป่าไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ แค่ตัดหญ้าเป็นบางครั้ง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรก็จะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม